กองทุนลดหย่อนภาษีมันต้องซื้อยังไงอะแล้วอะไรเนี่ย มันมีทั้ง SSF RMF เฮ้ย ชื่อย่ออะไรเนี่ยทำไมมันฟังดูเข้าใจยากจัง แถมแต่ละตัวก็มีเงื่อนไขยิบย่อยไม่เหมือนกันอีก แล้วต้องซื้อไว้กี่ปี ต้องซื้อทุกปีไหม แล้วจะขายได้เมื่อไหร่ แล้วเงินจะหายไหมอะสารพัดคำถามพวกนี้ครับ ประธานเหมียวเข้าใจรู้ซึ้งถึงความรู้สึกของเพื่อนๆทุกคน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสรุปเรื่องของกองทุนลดหย่อนภาษี แบบแมวๆให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆกันเลย คือประธานเหมียวอะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเจอปัญหาแบบเดียวกันเลย โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ เราต้องเสียภาษีเป็นครั้งแรก เราก็อยากจะเสียให้น้อยที่สุดใช่ไหมล่ะ แล้วเรื่องของการลดหย่อนภาษีก็มีหลายวิธี แต่วิธีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของพวกกองทุนลดหย่อนภาษี เช่นกองทุน SSF กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกองทุนการออมแห่งชาติ เพราะว่ากันตามตรงนะครับ นอกจากเราจะได้ลดหย่อนภาษีแล้ว มันยังเหมือนเป็นการเอาเงินไปลงทุน เพื่อไม่ให้โดนเงินเฟ้ออีก แล้วถ้าลงทุนดีๆ ก็มีโอกาสให้เงินงอกเงยสร้างความมั่งคั่งเพิ่มในอนาคต ตอนเราเลิกทำงานไป ก็อาจจะมีเงินก้อนใหญ่ก็ได้ แล้วทีนี้เรามาพูดถึงกองทุน SSF แล้วก็ rmf กัน ใช่ครับหลักๆก็คือ สอง ตัวนี้แหละ เอาล่ะ เรามาพูดถึงคอนเซปต์ของทั้งสองตัวนี้แบบคร่าวๆกันก่อน คือทุกคนที่จะซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีต้องรู้เลยว่า ต่อให้เราอ่ะมีรายได้เท่าไหร่ก็ตาม จะเดือนละ สามหมื่น ปีละ สามแสนหกหมื่น บาท หรือเดือนละ สองแสน บาท ปีละสองล้านสี่แสน เออประธานเหมียวยกตัวเลขขึ้นมาเพื่อเห็นความแตกต่างของรายได้เฉยๆนะ เราทุกคนก็จะซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี โดยเมื่อไปรวมกับกองทุนการออมเพื่อการเกษียณอื่นๆ ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกองทุนอะไรก็ตาม อันนี้คือคอนเซปต์คร่าวๆของมันแบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาวางแผนกันก่อนเลยว่า ในปีนึงอ่ะเราจะซื้อพวกกองทุนลดหย่อนภาษีได้ max สุดเท่าไหร่ สมมุติว่าเงินเดือน ห้าหมื่น บาทแล้วกันกลมๆ ปีละ หกแสน บาท เราก็ซื้อได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สามคูณหกสิบแปด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ใครที่ซื้อเกินไป สองแสน บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนเกินสิทธิประโยชน์ทางภาษี นอกจากจะไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีแล้วกำไรที่ได้จากการขายคืนเงินลงทุนส่วนที่เกินสิทธิประโยชน์ทางภาษี จะต้องนำไปรวมกับเงินได้อื่นๆของเราที่เราได้รับในปีภาษีนั้น เพื่อไปชำระภาษีเงินได้ด้วยนะ อันนี้จำไว้เลยว่าอย่าซื้อเกิน ทีนี้ครับพอรู้ขีดจำกัดของตัวเองว่าซื้อได้มากน้อยแค่ไหน เราก็จะมาลงลึกถึงทั้งสองประเภทกันเลย เริ่มจาก rmf กันก่อน อย่างที่บอกไปว่าปีหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินทั้งปี หรือ ห้าแสน บาท แล้วเราก็ต้องซื้ออย่างน้อยปีเว้นปี สมมุติครับปี หกหก เราซื้อ พอปีหน้า หกเจ็ด เราไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ปี หกแปด เราต้องซื้อนะสำหรับ rmf ไม่งั้นครับเงินที่เราเอาไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนเนี่ยจะถือว่าผิดเงื่อนไขการลงทุน rmf ใช้ไม่ได้ด้วยนะ แล้วจะมีเงื่อนไขที่ตามมาอีกก็คือ กว่าเราจะขายเจ้า rmf ได้อะก็ต้องถือว่าอย่างน้อย ห้า ปี หรือจนกว่าอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ตรงนี้ทุกคนเห็นภาพกันหรือยังครับ ถ้าเราซื้อ rmf ตอนอายุ ยี่สิบห้า เงี้ย ถือไปครบ ห้า ปีครับ มันก็ยังขายไม่ได้นะครับ ตอนอายุ สามสิบ ปี เพราะมันไม่เข้าเงื่อนไขเรื่องของอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ แต่ถ้าสมมุติว่าปีนี้เราอายุ ห้าสิบ แล้วอะเราเริ่มซื้อ rmf พอครบ ห้า ปีก็สามารถขายได้เลย ซึ่งจะขายคืนทั้งก้อน หรือจะขายคืนแบบทยอยขายคืนก็ได้ แล้วจริงๆครับระหว่างที่ซื้อไป ถ้าเราไม่ชอบกองทุนนี้ อยากไปซื้อกองทุนใหม่ ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนเป็นกองทุน rmf ตัวอื่นๆได้ โดยที่ไม่ถือว่าเป็นการขายหรือซื้อใหม่ ระยะเวลาการถือครองก็จะเริ่มนับจากการซื้อครั้งแรก เพราะฉะนั้นซื้อครั้งแรกเมื่อไหร่ ครบ ห้า ปี เราก็สามารถขายได้เลย ถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจคอนเซปต์ของ rmf กันคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายในส่วนของ ssf กันต่อ เพื่อจะได้เห็นความแตกต่างกันได้ชัดเจนขึ้นสำหรับตัว ssf ครับ เงื่อนไขก็คือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เหมือนกัน แต่ทีนี้มันต่างกันที่มันโดนจำกัดแล้วว่า max ต้องไม่เกิน สองแสน บาท เฮ้ย แต่เมื่อกี้ประธานเหมียวบอกไปว่า กองทุนลดหย่อนภาษีอ่ะได้สูงสุด ห้าแสน บาทไม่ใช่หรอ ใช่ครับ ถ้าใครซื้อ ssf เต็มโควต้าก็จะได้แค่ สองแสน เท่านั้น เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลืออีก สามแสน ก็ต้องไปซื้อกองทุนอื่น ยกตัวอย่างเช่น rmf ตัวเมื่อกี้นั่นเอง สมมุตินะครับเรามีเงินเดือน หนึ่งแสน บาท ปีละหนึ่งล้านสองแสนเลยเยอะหน่อยแล้วกัน ตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามแสนหกหมื่น บาทเนาะ แต่อันเนี้ยมันซื้อไม่ได้ ยังไงก็ลดหย่อนได้แค่ สองแสน บาทเท่านั้นสำหรับของตัว ssf ส่วนที่เกินมา หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ไม่สามารถซื้อได้ มันไม่ช่วยอะไรนะครับ ต้องไปซื้ออย่างอื่นแทน เพราะฉะนั้นครับ พอมันลดได้แค่ สองแสน บาทอย่างที่บอกไป ส่วนที่เหลืออีก สามแสน จะถูกบังคับให้ไปลงที่ rmf ไปลงที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือซื้อประกันบำนาญอะไรทำนองนั้นแทน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ แล้วเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย เราถึงจะซื้อเจ้า ssf ได้เต็มโควต้า ประธานเหมียวคำนวณมาให้แล้ว ซึ่งนั่นก็คือ ฮ่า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  เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ขำ แต่มันคือเรื่องจริง เงินเดือน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หรือปีละ หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท ซื้อ ssf สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองแสน บาท เต็มโควต้าเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครเงินเดือนมากกว่านี้ ก็ต้องซื้อเจ้า rmf มาเพิ่มแล้วนะ แล้วทีนี้ครับ เงื่อนไขของเจ้า ssf ก็จะไม่ยิบย่อยเท่ากับ rmf เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อต่อเนื่องทุกปี เพียงแค่ซื้อแล้วต้องถือไปอย่างน้อย สิบ ปีถึงจะขายได้ ยกตัวอย่างชายคนเดิมจากข้อเมื่อกี้นะครับ อายุ ยี่สิบห้า เริ่มซื้อ ssf พอครบ สิบ ปีถึงอายุ สามสิบห้า ก็เลือกได้เลยว่าจะลงทุนต่อหรือจะขายทิ้ง ซึ่งต่างจาก rmf ที่พอซื้อแล้วต้องถือไปจนแก่ก็คือ ห้าสิบห้า ปีนั่นเอง สำหรับใครที่ยังงงๆอยู่นะครับ ประธานเหมียวก็สรุปความแตกต่างของกองทุนทั้งสองรูปแบบ มาในตารางที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้สามารถพอและดูกันได้ ซึ่งจะพูดง่ายๆว่า ถ้าอายุน้อยเงินเดือนไม่มาก ใช้สิทธิ์ลดหย่อนไม่เกิน สองแสน บาทอะซื้อ ssf ไว้ก่อนได้เลย เป้าหมายก็คือการออมเงินของเราในระยะยาว สิบ ปีข้างหน้า แต่ถ้าอายุเยอะแล้ว ห้าสิบ ปีขึ้นไปกำลังวางแผนเกษียณ ก็พุ่งไปซื้อ rmf ได้เลย ซื้อไปเต็มๆเลยครับ ห้าแสน บาท เพราะมันขายคืนได้เร็วกว่าก็คือ ห้า ปีก็ขายคืนได้แล้ว ส่วนคนที่มีเงินเดือนเยอะมากแบบเยอะมากๆเลยนะ แล้วยังอายุน้อยอยู่ อันนี้แหละครับต้องซื้อทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ssf สองแสน บาท แล้วส่วนที่เหลือก็แบ่งไปลง rmf เข้าใจง่ายดีไหมทีนี้ครับหลายคนก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วระหว่าง ssf กับ rmf อ่ะเราไปลงทุนซื้ออะไรดี ที่จริงนะครับกองทุนทั้งสองอย่างนี้มีทรัพย์สินให้ลงแบบว่าเยอะมากเยอะสุดๆ มีให้เลือกกันเต็มที่ไปเลยครับ จะไปซื้อกองทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ พันธบัตรรัฐบาล กองทุนอสังหาริมทรัพย์ หุ้นเทคโนโลยี หุ้น เอ ไอ หุ้นสุขภาพ หรือจะไปลงทุนเฉพาะกลุ่ม ลงทุนทองคำอะไรอย่างนี้ ก็มีให้เลือกกันได้ ซึ่งจะลงทุนอะไรอ่ะจริงๆขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองและการรับความเสี่ยงของแต่ละคนได้เลย อย่างสมมุติถ้าเราไปถามวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็จะอาจแนะนำว่าซื้อกองทุนหุ้นอเมริกาสิ เติบโตไปกับตลาดหุ้นอเมริกาประเทศที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่ถ้าใครอยากจะลงทุนเฉพาะทางไปเลย ยกตัวอย่างเช่น มองว่าธุรกิจบางประเภทกำลังมาเนาะ เช่นสายธุรกิจ เอ ไอ เทคโนโลยี ลงทุนไว้ตอนนี้เลย ในไทยเราก็มีกองทุน ssf มารองรับความต้องการตรงนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นกองทุน ที อี เอส จี Tech ssf ที่เน้นการลงทุนในบริษัทเทคใหญ่ๆของโลก ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสาร หรือสมมุติใครรับความเสี่ยงได้น้อยครับ อยากลงทุนในตราสารหนี้ไทย ก็ไปลงทุนพวกตราสารหนี้อย่าง ยู โอ บี เอส ดี ssf ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าหุ้น แต่ย้ำว่าไม่ได้หมายความว่ามันไม่เสี่ยงเลยนะครับ หรือถ้าสายลงทุน rmf มองว่าเศรษฐกิจโลกในอีก ห้า ปีข้างหน้าก็ยังคงไปต่อกันได้ไม่ได้ถดถอยขนาดนั้น ก็มีพวกกองทุนหุ้นทั่วโลกยกตัวอย่างเช่น ที เอ็ม บี จี คิว จี rmf อะไรอย่างงี้ ซึ่งในจุดนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกกระจายการลงทุนไปได้ทั่วโลก อย่างที่ประธานเหมียวเคยพูดไว้บ่อยๆว่าการกระจายการลงทุนมันทำให้เรามีความเสี่ยงน้อยลง แต่ถ้าเพื่อนๆยังเลือกไม่ถูกว่าจะไปลงทุน ssf กองทุนไหนดี ถ้าไปถาม ที ที บี เขาก็มีนี่ ที ที บี Smart Port ssf กองทุนที่เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญครับ คอยคัดจัด และก็ปรับพอร์ตการลงทุนให้แบบอัตโนมัติ ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไรก็อุ่นใจได้ เราแค่เลือกการลงทุนตามความเสี่ยงที่เราสบายใจ ที่เหลือก็ให้ผู้เชี่ยวชาญของเขาดูแลให้ เป็นยังไง ง่ายขึ้นไหม แล้วโมเดลกองทุนนี้มันคืออะไร เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ คือ ที ที บี อ่ะเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนคอยคัดการลงทุนเด่นๆ เพื่อไปลงทุนให้ โดยจะคอยปรับแล้วก็จัดสัดส่วนการลงทุนในแต่ละโมเดลกองให้เหมาะสม เพื่อให้สอดรับกับทุกสถานการณ์สำคัญของโลกให้มากที่สุด แบบที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรไปเลยในอีกช่วง สิบ ปีข้างหน้า เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าเจ้า ที ที บี Smart Port ทำงานยังไง จะมีรูปแบบอยู่ ห้า รูปแบบครับ ที่เขาจัดไว้สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้แบบกลางๆ ไปจนถึงความเสี่ยงสูง เริ่มจากโปรแกรมแรก ที เอส พี วัน Preserver ssf เอาเงินเราไปลงทุนในตราสารหนี้ ยกตัวอย่างเช่นกองทุนพันธบัตรทั้งรัฐบาลแล้วก็ของบริษัทเอกชน โดยที่จะคงตัวเลขไว้เลยว่าอ่ะเป็นตราสารหนี้ในประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศ ซึ่งจุดเด่นก็คือความผันผวนที่น้อยกว่าการลงทุนในหุ้น แต่พอความเสี่ยงต่ำกว่าใช่ไหมครับ โอกาสเติบโตได้ผลตอบแทนสูงเหมือนกับการลงทุนในหุ้นน่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยากใช่ปะล่ะ โปรแกรมถัดมาครับ ที เอส พี ทู Natural ssf คือการเพิ่มความเสี่ยงเข้ามาหน่อยนึง ยกตัวอย่างเช่นเป็นตราสารหนี้ไทย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศ เห็นไหมครับว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงของหุ้นเข้ามา เพื่อแลกกับโอกาสการได้ผลตอบแทนที่อาจจะมากขึ้น หรือโปรแกรมที่ สาม ก็คือ ที เอส พี ทรี Balancer SSF เริ่มมีตราสารทุนหรือว่าหุ้นเพิ่มเข้ามามากขึ้นแล้วแบบ ห้าสิบห้าสิบ เลย ห้าสิบ แรกก็คือการแบ่งเงินเป็นตราสารหนี้ในประเทศ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ หลังก็คือหุ้นในประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็หุ้นต่างประเทศอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอตัวถัดมาครับ ที เอส พี โฟร์ Explorer SSF ชื่อกองทุน Explorer ก็คือนักสำรวจไง แบบนักบุกเบิกอะแสวงหาโอกาสได้กำไรที่มากขึ้นแล้ว แต่ตามประสานักบุกเบิกเนาะไปผจญภัยก่อนใครเพื่อน ก็อาจจะไปเจอสัตว์ร้ายระหว่างทางเหมือนกับโอกาสเจ็บตัวที่มากขึ้นตามไปด้วยอะไรประมาณนั้น กองนี้ครับเขาจะเป็นหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งสินทรัพย์มากกว่าครึ่งหนึ่งของเขาอะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือหุ้นต่างประเทศก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มเข้ามา และสุดท้ายก็คือ ที เอส พี ไฟว์ Go Getter SSF ตัวนี้บอกเลยครับว่าสำหรับคนรักการเติบโต แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะการันตีกำไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน หุ้นไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็หุ้นต่างประเทศอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ซึ่งแน่นอนว่าความเสี่ยงอะสูงสูง และความผันผวนก็จะสูงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นก่อนลงทุนลองเลือกให้เหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับ แต่ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยกันว่า เอ๊ะ จะซื้อทีเดียว หรือทยอยค่อยๆซื้อดีอะคืองี้ครับ คนส่วนใหญ่อะชอบแบบว่าใกล้สิ้นปีแล้ว เอ้ย ปีนี้ยังไม่ได้ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีเลย ทำไงดี แล้วก็มาทยอยซื้อ ตุ้ม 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 พอมาซื้อปลายปีก้อนใหญ่ครับ ก็มักจะเกิดความกังวลว่า สมมุติว่าซื้อ สองแสน บาท ซื้อแล้วจะติดดอยไหม จะซัดเป็นก้อนใหญ่ตอนไหนดี ก็กลัวซื้อแล้วหุ้นมันตกลงไปอีกอะซึ่งจริงๆอะอย่างที่เคยบอกไปในทุกคลิปนะครับ ว่าวิธีการที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ง่ายก็คือ ดี ซี เอ Dollar Cost Average นี่แหละครับ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ลองเปลี่ยนแนวคิดกันใหม่แบบว่า เรามาทำงานในแต่ละปีอะเราเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือเป็นฟรีแลนซ์เองก็ตามนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำ น่าจะสามารถวางแผนการเงินได้ง่ายมากกว่าคนที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ย เราสามารถวางแผนตั้งแต่ต้นปีเลยว่า ปีนี้เราจะมีเงินรายได้เท่าไหร่ แล้วต้องเสียภาษีประมาณเท่าไหร่ แล้วก็วางแผนต่อเลยว่า เราจะต้องซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีเท่าไหร่ สมมุติคำนวณออกมา เอ้ย ปีนี้ต้องซื้อ SSF สองแสน แล้วก็ซื้อ rmf อีก หนึ่งแสน ก็ plan ไปเลยครับ ไล่ซื้อ SSF งวดละ สองหมื่น บาท สิบ งวด แล้วก็ซื้อ rmf อีกงวดละ หนึ่งหมื่น บาท สิบ งวด ครบเลย ระหว่างปีครับตลาดหุ้นอาจจะวิ่งขึ้นบ้าง ปรับตัวลดลงบ้าง ต้นทุนเราอ่ะก็จะค่อยๆถัวเฉลี่ยกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะมั่นใจได้ก็คือ พอมันเป็นการลงทุนระยะยาวอะแบบเราวางแผนเป็น สิบ ปีอะโอกาสที่เราจะได้กำไรในระยะยาว สิบ ปีข้างหน้า มันก็จะมีมากกว่าการลงทุนระยะสั้นอยู่แล้ว ซึ่งการค่อยๆทยอยสะสมสะสมไปตลอดทั้งปี ก็ช่วยตัดปัญหาในเรื่องของการ timing the market หรือว่าการมาคาดเดาตลาดว่าจะต้องซื้อเมื่อไหร่ซื้อแล้วจะขึ้นหรือจะลง ยิ่งถ้าตัวเราอ่ะไม่ใช่นักลงทุนมืออาชีพ ไม่ใช่เทรดเดอร์ full time ก็ไม่จำเป็นเนาะทยอย ดี ซี เอ ไป แล้วเอาเวลาไปทำงานหลักของเราหาเงินกันต่อดีกว่า ทั้งหมดในคลิปนี้ประธานเหมียวคิดว่าน่าจะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจทั้งเจ้า rmf แล้วก็ ssf กันมากขึ้น ยิ่งถ้าเพื่อนๆเข้าใจชัดเลยนะว่าแบบต้องซื้อยังไง ซื้อเท่าไหร่ ตัวเองเหมาะกับกองทุนแบบไหน ผมจะถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จมากเลย หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วสุดท้ายก็อย่าลืมว่า ถ้าไม่รู้จะซื้อกองทุนไหนอันแน่ ตอนนี้ทาง ที ที บี เขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ซื้อกองทุน ssf และ rmf ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ตามไปศึกษาต่อกันได้เลย